โอเคครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมากนะทุกคน ก็นี่แหละไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ เพราะว่ามัวแต่รอของที่สั่งมาอยู่นะ โอเควันนี้เราก็จะมาทดสอบตัว ที่ติดกล้องแล้วก็ ไม่รู้เสียงพี่จะดังไปไหมว่าไมค์มันใกล้ปากว่ะ โอเค นี่ก็เป็นรถพี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่ก่อนนะทุกคน เออต้องขอไปกับกล้องที่มันสั่นด้วยนะแบบว่า มันช่วยไม่ได้ทุกคนพี่แบบไม่มี GoPro ดีๆนะถ้าแบบว่าอยากให้พี่แบบ มี GoPro ดีๆก็สนับสนุนพี่ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปขับรถเล่นกันสักหน่อยหนึ่ง โอ้เสียงลมก็จะเข้าเยอะหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะ พี่ก็แบบไม่อยากจะขับเร็วมากนะ เพราะกลัวกล้องมันจะหลุดทุกคน มันหนักกล้องมาก เดี๋ยวพี่ต้องไปหาวิธี เปลี่ยน เอ้ยทำให้แบบว่าหมวกมันอยู่กับหัวพี่ดีๆสักหน่อยแบบมันหนักหน้านะ มันหนักตรงที่ว่าพี่ใส่กล้องนี่แหละ โอ้โห เมื่อกี้น่าจะเป็นดูคาตินะครับทุกคน โอ้ชอบมากเลย นี่เวฟแซงว่ะไอ้เหี้ย เวฟแซงกูไอ้สัส เอาไงดีวะ เอเคแม่งเวฟแซงกู แซงกลับดีครับ รอเหี้ยอะไร โอ้ผมเขินนะทุกคน ผมไม่เคยติดกล้องที่หมวกแล้วแบบว่ามาถ่ายอะไรอย่างนี้เลย เป็นอะไรที่เขินมากทุกคน ว้าวว่าแต่ผู้สาวบ้านจะอยู่ที่ใด เย็ดเก้มาแซงคืนเหรอ โอ้โห แม่งหนักว่ะเหี้ย โอ้โหแซงไม่ได้ด้วย โอ้โหเขา เย็ดเข้โอ้ยกูระเบื่อจริงๆเลย แล้วอะไรกระเด็นใส่กูด้วยวะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแซงนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะไปเล่นที่บึงก่อนแล้วก็ ไม่รู้จะปิดคลิปเลยไหมว้าวผู้สาวสวยมากเลยครับ ไม่ต้องแปลกใจนะพี่ก็ยังโสดอยู่นะพี่โอ้โห ผู้สาวคนไหนก็สวยหมดเลยครับ หนักชิบหาย โอเคเดี๋ยวพี่เหลือตรงนี้ก่อน ต้องบอกนะว่าพี่เพิ่งขับรถมีคาร์ดได้ไม่นานนะทุกคน พี่ก็อาจจะขับแบบงงๆนิดๆหน่อยๆมองควยอะไรเหี้ย มันไม่เคยเห็นว่ามันไม่เคยเห็นแบบกล้องพี่ครับน้องๆ เดี๋ยวพี่จะไปจอดเล่นที่ทางบึงก่อนนะทุกคน เพราะว่าพี่จะ เดี๋ยวพี่ก็จะขับกลับบ้านนะ ตอนนี้พี่ก็มาตลาด นะครับผม โอ้ยคุณพ่ออยู่แถวนี้ด้วย ก็โอเคเดี๋ยว พี่ว่าพี่ต้องแบบหาแบบว่า หมวก เขาเรียกอะไรอะ หมวกโม่งเหรอ โอ้โหสาวกรีดอะไรนักหนา โอ้คุณลุง อันนี้พี่ก็แบบกำลังกลับบ้านนะทุกคน โอ้โหเฮ้ยคือแบบออกไปขับรถเล่นอ่ะถ้าอยากถ้าแบบ เฮ้ย ถ้ามีใครอยากให้พี่ออกไปขับรถเล่นอีกก็บอกนะคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะทุกคน เออฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวใครอยากเห็นพี่แต่งอะไรในรถคันนี้นะทุกคนคอมเมนต์มาเลย แต่ว่าโปรเจกต์พี่เนี่ยยังไม่จบนะสำหรับ Mslaz คันนี้ พี่ว่าจะใส่เอ่อท่อ เอส ซี นะทุกคน พี่ว่าเสียงมันจะไม่ลั่นพอนะ อืมหลายๆคนอาจจะรู้ ทางเข้าบ้านพี่แล้วมั้งอย่างเงี้ย ความเร็วประมาณสามสิบนะทุกคน อ้าวเจ้าหมาน้อย แกมานอนอะไรตรงนี้ อ้าว เออ นี่ ไหนละ โอ้ย โอเคนะทุกคนนี่ สำหรับ Mslaz คันนี้นะ พี่ก็จะแบบไปทำพักเท้าใหม่นะทุกคน มันเบี้ยวนะ แค่นี้แหละ แล้วก็ซีล ซีลโช้ค มันรั่วนะ เป็นไง เป็นไง รถพี่อะครับทุกคน สวยเปล่า โอเค ถ้าทุกคนชอบให้พี่ไปขับรถเล่นนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย